สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 13 สิงหาคม13 กันยายน 2567 นะคะ
วันนี้
พ่อกำลังกินโอวัลตินนะคะ
วันนี้โจ๊กไม่ขาย
กินนมใส่กินนมกับขนมนะคะ อ่ะแม่มา มีอะไรอ่ะมา อ๋อไม่มีนม เอ้ยไม่
ไม่มีโจ๊ก
มีโจ๊กอ๋อไม่มีโจ๊กไม่เป็นไร
ต้มข้าวพ่อกิน
ไม่มีโจ๊ก ไม่มีโจ๊ก
ต้มข้าว
เอาอะไร
อืม ขนม
พ่อกินโอวัลตินกินนมนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะไปถอนฟันนะคะ ไปถอนฟันนัดหมอนัดไว้9 โมง ตอนนี้ประมาณ 7:40 แล้ว <laughs> พ่อไหน พ่อกินอยู่ <laughs> กินขนมอยู่นะคะ ขนมกับนม เดี๋ยวออกบ้าน9 โมง ไปโรงพยาบาลไปถอนฟัน <laughs> ตัวเอง นี่ถอนฟันเนี่ยฟันข้างในสุดนี่เลย <laughs> ถอนข้างในสุดนี่เลย เมื่อกี้แม่มาบอกว่า พี่สาวไปซื้อโจ๊กโจ๊กไม่ขาย เดี๋ยวต้องเอาข้าวปั่นให้พ่อกินนะคะ เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวด้วย ทำกับข้าวให้พ่อด้วย ออกบ้าน8 โมงนิดๆ มีอีกขนมอีกนะพ่อขนม
อืม
มี3-4 ชิ้นขน
อืม
มมี4 ชิ้น
อืม อืม
นี่ไง นี่ไง
อืม
ปล่อยนิ้วดิ ปล่อยถ้วยดิ ปล่อยแก้วดิ
อืม
นี่ไงขนมอีกนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ